เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตรงนี้นิดนึงก่อน คือว่าตอนนี้เนี่ยพี่หาวซื้อไอ้ตัว OMD EM-1 Mark ทู มาใช่ไหมครับ ก็คือตัวนี้ แล้วก็ตัวที่ถ่ายอยู่ตรงเนี้ย ตัวที่ถ่ายอยู่ตอนเนี้ยมันเป็น กล้อง sample ของ Olympus แต่นี่คือตัวของพี่หาวเอง แล้วที่นี้เนี่ยเอามาไลฟ์แล้วมันโอเคมากอ่าก็อย่างที่เห็นนะครับ ภาพคมชัดสวยงามทุกคนก็ถามเฮ้ยทำไมมันภาพมันคมชัด แต่ก่อนนี้ไม่ค่อยมีใครถามเท่าไหร่ แต่ตอนนี้รู้สึกมันเปลี่ยนไป พี่หาวก็เลยจะใช้มันเป็นกล้องหลัก ทั้งตัวนู้นแล้วก็ตัวนี้ ตัวนั้น Olympus เขาก็ทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้ อยากให้เขาลืมเหมือนกันนะ ว่าทิ้งไว้ให้พี่หาว อยากให้เขาลืมไปเลยนะ แล้วก็ตัวนี้อีก อยากจะได้ใช้มันเป็นสองกล้องแล้วก็ทำงาน แต่ว่า ตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้สองกล้องทำงาน ก็คือว่า กล้องตัวที่จับตัวนี้อยู่นะครับ ต้องกล้องตัวที่จับตัวนี้อยู่เนี่ย อันนี้คือ Pana จี เอ็กซ์ แปด นะครับ จี เอ็กซ์ แปด ก็มันมีพอดีมันมี เอ ซี adapter ก็ใช้มันยาวๆได้ ลากยาวๆได้ แต่กล้องที่จับพี่หาวอยู่ตอนนี้นะครับอ่า จับพี่หาวอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือ OMD EM-1 Mark ทู อยากจะซื้อ grip มา เพื่อที่จะมาต่อ จริงๆไม่ได้อยากได้ grip ต้องบอกงี้พี่หาวเป็นคนไม่ค่อยใช้กล้องที่มี grip เท่าไหร่อย่างที่ทราบนะครับ แต่ว่า ถ้าเราไม่ซื้อไอ้ grip ตัวนี้มานะครับนะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ซื้อ grip ตัวนี้มาใส่กับมันเนี่ย มันจะไม่สามารถต่อไอ้สิ่งที่พี่หาวต้องการได้ก็คือตัว เอ ซี adapter อันเนี้ยต้องการตรงนี้เพื่อที่จะให้ ต่อสายตรงกับปลั๊กไฟที่บ้านไม่ต้อง ทำงานผ่านแบตเตอรี่นะครับก็เลยต้องซื้อตัว grip มาก็อ่ะไม่เป็นไรทั้งสองอัน อันนี้หมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่าบาท อันนี้ประมาณ ห้าพัน สองอันเนี้ย สี่พัน หรือ ห้าพัน ไม่รู้อันนี้หมื่นกว่าบาทนะครับ ไปเช็คราคากันเอาเองอืมเอาเริ่มแกะจากตัวนี้ก่อนจากตัว ตัว grip ก่อนนะครับ grip แล้วเดี๋ยวจะใส่ให้ดูว่าใส่มาแล้วมันเป็นยังไงนะ อืม อันนี้ก็กล่องนะครับ กล่อง grip ก็ไม่ใหญ่มากเล็กๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นกล้อง mirrorless นะไม่ใช่ ตีนตะขาบรถถังนะ อันนั้นมันจะมันมันต้องกล่องใหญ่ แต่อันนี้มันกล่องเล็กมันก็แค่นี้นะครับ ตัวตัว mirrorless เท่านี้ อ่ะ อากาศเย็นไหมไม่เย็นเลย ตอนนี้ร้อนมากเลยนะครับ กลับมาบ้านเพิ่งเปิดแอร์ห้องตั้งอยู่ทางทิศตะวันตก อ่ามันค่อนข้างร้อนค่ะนะคะอยากได้ อยากได้แอร์ใหม่ แต่ไม่อยากเสียค่าไฟอีกแล้ว อืม อ่ะอ่ะแพ้แหมมาเล่นมุกอ่ะตบให้ทีนึงอึ๊กอ่าน้องศักดิ์แพ้อ่ะ เรียบร้อยเออกล่องก็ตามสไตล์โอลิมปัสนะครับ ก็คือเป็นดำด้านนะครับ ทั้งบนทั้งหน้าเขียน OMD HLD เก้า ตัวนี้นะครับจะใส่กับ OMD EM-1 Mark ทู นะครับ พวก grip พวกนี้มันจะต้องเฉพาะรุ่นนะครับ จะบอกว่าเออซื้อรุ่นนี้ไปแล้วรุ่นอื่นใส่ได้ด้วยไม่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 ใช่นะครับ รุ่นอื่นก็มีของรุ่นอื่นด้วยนะครับ อันนี้เป็นของรุ่นนี้โดยเฉพาะนะอืม โอ้น้องอบรรดาบอกลุ้นกันจนเก่งแล้วครับอืมอ่ะ ข้างหลัง ไม่มีไม่มีอะไรนะครับอ่ะแกะเลย เออไม่ไม่มีอะไรยุ่งยากมากเนาะง่ายๆ อ่ะแกะ จึ๊บ อ่า ก็มีใบรับประกัน จาก Olympus นะครับ อืม นะ แล้วก็มีอันนี้ก็เป็นเหมือนกับ warranty card นะครับ เป็น warranty ไป อ่า รับประกัน นู่นนี่นั่นว่าไปนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นคู่มือ อืม นะ เป็นคู่มือ จึ๊บ โอ้โห อ่ะ อันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับ HLD-9 อ่า โอ้ คู่มือไม่ instruction ไม่เยอะเท่าไหร่นะ นิดๆหน่อยๆ เอาอย่างว่าแหละ ฟังก์ชันมันไม่ได้ เต็มที่เหมือนกล้องนะครับ อืม โอเค อ่ะ ผ่านไป แกะกล่อง จืด อืม อ่า อันนี้มันโฮมาแบบนี้นะครับ อืม อ่ะ เอากล่องไปวางตรงนู้น จึ๊บ อ่ะ มาแล้ว เออ แกะง่ายดีนะ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ อืม อืม body ดูแข็งแรง เดี๋ยวดิ ใจเย็น แหม นี่กันรีบจัง อ๋อ กดผิดนะ ซี เอ็น เปาเนี่ย เดี๋ยวดิ อ่ะ เปิดมา เออ เนี่ยครับ ก็เป็นแบบนี้ ดูเรียบร้อยดีนะ แต่ที่มันเจ๋งคืออะไร อ่ะ ทุกคนดูนะครับ เห็นไหม มันมีไดอัลตรงนี้ด้วย ก็เหมือนกับตัวข้างหลังของกล้อง เพราะฉะนั้นเวลาที่มันเป็นแนวตั้งแนวนอน เราไม่จำเป็นจะต้องเอื้อมมือไป ไม่ใช่ไดอัลสิ กดปุ่ม omni อ่ะ สี่ทิศทาง เห็นไหมครับ นะ เนี่ย ไม่ต้องเลย มีสองที่ เพราะฉะนั้นเวลาแนวตั้งก็จะได้แบบนี้ เออ อย่างนี้สิ ค่อยคุ้มหน่อย นะครับ รู้สึกว่าเออ มันใส่มาให้บางอันนะ ใส่กิฟไปเอื้อม นู่นเลย จากรามคำแหงถึงบางกะปิเลยนะ อ่า อันนี้มีล็อกนะครับ มี button function เออ มีฟังก์ชันให้ด้วย มี dial ด้านหน้าด้านหลังเห็นไหม มีครบเลยนะเนี่ย เนี่ย dial ด้านหน้าด้านหลัง อันนี้ปุ่มชัตเตอร์ เออ คุ้ม อืม ให้มาครบเลยนะครับ ด้านล่างอันนี้ใส่แบตเตอรี่ อ่า นี่ใส่แบตเตอรี่นะครับ แล้วตรงนี้ไงที่พี่หาต้องการก็คือไอ้ช่อง เอ ซี adapter นี่แหละนะครับ แต่ว่าเวลาจะใส่นี่เราเปิดตรงนี้ได้ เราเปิดจากตรงนี้ นะ เราเปิดตรงนี้ นะ อาจจะมองไม่เห็นตรงนี้ เห็นไหมอ่า แล้วก็ช่องแบตเสียบตรงนี้ เปิดตรงนี้ เอ ซี adapter เดี๋ยว ซึ่งเดี๋ยวเราจะแกะนะครับ อันนี้เป็นช่องใส่แบตเตอรี่ ใส่ได้หนึ่งก้อนนะครับ ก็เท่ากับว่า ถ้าใส่ grip ก็จะได้แบตเตอรี่สองก้อน อันนี้กับ ในตัวนั้นนะครับ ตัวนี้ประมาณหมื่นกว่าบาทครับ ดำรงวิทย์ พี่หาวจำราคาแน่นอนไม่ได้ ก็ไม่ได้ สั่งสั่งไปอ่ะ จำจำไม่ได้ละ หมื่นหนึ่งหมื่นสองอะไรประมาณอย่างนั้นนะ น้องดำรงวิทย์ ประมาณนั้น นะครับ อืม แล้วก็ตรงนี้มีที่ห้อยสาย อ่า สายด้วย สวยไหม เจ๋งไหม อืม เอาละ อันนี้นะครับ มันจะมี contact อยู่ตรงนี้ นี่ ตรง contact อยู่ตรงนี้ เมื่อกี้พี่หาเพิ่งเอาไอ้ พลาสติกหุ้ม contact เนี่ยออกไปนะ ตรงนี้ แล้วก็จะมี contact ใต้ท้ายตัวกล้องให้ดึงออกมาให้ดึง ดึงไอตัวยางตรงนี้ออกนะครับ ก็จะเห็น contact ของตัวใต้ตัวกล้องนะ แล้วก็แปะลงไป เวลาแปะเนี่ยนะครับ จะต้องระวังดีๆ พยายามให้ไอตัวที่มันเป็นติ่งตรงนี้ออกมาเนี่ยอยู่ในใส่เข้าไปในช่องเสียบตรงนี้นะครับ เวลาเล็งนะ ค่อยๆใส่เข้าไป เวลาใส่ค่อยๆใส่นะครับ ระวังพวกพวกนี้มันเป็น contact ไฟฟ้า มันก็มีโอกาสที่มันจะสึกหรอได้ อ่า แล้วก็ใส่เข้าไป หมุนข้างหลัง ปึ๊บ โอ้โห หล่อระเบิดเลย อืม หล่อระเบิดเลย เดี๋ยวพี่หาเปิดไฟให้ไหม จะได้เห็นชัดๆ อ่ะ นี่ เออ จะได้เห็นเปิดเงาหน่อย นี่ครับ เนี่ย หล่อมากเลยนะ อืม ใส่งี้ก็ได้ อ่า ก็เท่ากับกล้องเนี่ยกลายเป็นเกือบๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย เป็นไง เยี่ยมไหม เป็นกิฟที่สวยฟังก์ชันมาเต็ม มาช้าอีก โอ้ ไม่เป็นไรมงคลชัย เดี๋ยวย้อนดูได้ เนี่ย แล้วก็เนี่ยครับ ที่บอกว่าเนี่ยมันน่าใช้ตรงที่ว่าตรงเนี้ยมันจับถนัดด้วย แล้วก็ตรงนี้มันกลายเป็นปุ่มสี่ทิศทาง เราไม่ต้องเอื้อมมาตรงนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่ากล้องมันไกลก็ใส่มาในกิฟนี่แหละ จบ อืม ตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชันสองโปรแกรมได้ ตรงนี้ก็ dial ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ล็อก อืม ล็อกว่าไม่ให้มันทำงานก็ได้นะครับ น่าจะนะ น่าจะหล่อระเบิดนะ อืม หล่อระเบิด อ๋อ อยากได้ Oly เพราะ grip เหรอคะ ซื้อ grip เปล่าๆ ไม่ต้องใช้ Oly ก็ได้นะ อืม อ่ะ เรียบร้อย โอเค น้ำหนักโดยรวมไม่ไม่หนักเลยครับ ไม่หนักเลย น้อยมาก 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 อ่ะ สองร้อยห้าสิบห้ากรัมเอง สองขีดเองครับ สองขีดเอง สองขีดครึ่งนะครับ เล็กนิดเดียวนะครับ แล้วก็อ่ะ เดี๋ยวลองใส่แบตให้ดูจะได้พี่อาจจะได้รู้สึกว่ามันมัน balance ดีไหม เดี๋ยวดูนะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่อีกก้อนหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไป ปึ๊บ แหม มาเสียดายสง นี่ไงครับ มาแล้ว เออ ไม่หนักนะครับ ไม่หนัก ธรรมดา โอ้ แต่ใส่แบตก็มี มีนิดหน่อยนะ มีนิดหน่อย มีนิดหน่อย อ่า แต่ก็โอเค balance ดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลอง อ่า ชั่งทุกครั้งที่ unbox เลยนะ แบตหมดเลยอ่ะ ชุดที่เมท <laughs> ชั่งมากไปหน่อย อ่ะ ดูความหล่อของมันนะครับ เมื่อใส่กับเลนส์ตัวนี้แล้ว สิบสองร้อย เออ เป็นไง เนียบเลยไหม อืม ใช้ได้ อ่ะ มาดูนอกจากความหล่อของมันแล้วนะครับ ก็มาดูความหล่อของพี่หาวกับตัวมันด้วย อืม นี่ครับ เป็นแบบนี้ อ่า นะ ก็น้องๆ ดี เอส แอล อาร์ แหละ อืม แต่ถามว่าส่วนตัวพี่หาว ถ้า ถ้านั่นพี่หาวเฉยๆครับ คือ คือพี่หาวไม่ชอบใช้กิฟต์อ่ะ เป็นมนุษย์ที่ไม่ชอบใช้กิฟต์เลยนะครับ ใช้แต่ยางรัดผม อืม นะ มันมันมันดูใหญ่ไปสำหรับพี่เหาแต่ว่าถ้าคนที่เขาทำงานนะครับเขาใช้งานมันก็สะดวกแต่สิ่งที่พี่เหาต้องการไม่ใช่นี้นะครับแต่ว่ามันต่อไม่ได้มันก็เลยต้องผ่านตัวนี้ก่อน ก็เลยอ่ะมา อืม เอ่อ สิ่งที่พี่เหาต้องการคือตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ เอ ซี adapter adapter เดี๋ยวต่อให้ดูเลยนะครับ อ่ะ อ่ะเอาเลย แกะนะอุ้ยตายละลืมลืมลืมสลับกล้องให้ดูอ่ะแกะอันนี้แกะแกะตัว เอ ซี สาม นี่นะ เอ ซี สาม นะ อันนี้เป็นเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับที่จะเอามาต่อ เอ ซี เวลาใครถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพในสตูดิโอตั้ง ไว้นานๆบางทีเราขี้เกียจชาร์จบงชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยนะก็ซื้อตัวนี้มาใส่พี่เหามีเวลาซื้อกล้องเนี่ยจะต้องซื้อไอ้ตัวนี้นะเออไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามจะต้องซื้อถ้าใครตามพี่เหาตลอดจะรู้ว่าพี่เหาเนี่ยให้ความสำคัญกับไอ้นี้มากเพราะว่ามัน ถ่ายวิดีโอยาวๆไม่ต้องมานั่งชาร์จแบตเสียเวลาอ๋อนี่ไงมาละเออได้ละเออไม่ต้องแกะดูตรงนั้นเนี่ยครับโอ้ใหญ่เหมือนกันนะอันนี้ใหญ่เหมือนกันอันเนี้ยเราก็ ใส่สายนะครับอันนี้มันมีสายให้มีสายให้นะมีสายให้ด้านหนึ่งเนี่ยเราก็ใส่สาย อ่าไปปลั๊กไฟที่บ้านนะครับไปปลั๊กกับไฟที่บ้านแล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็ไปใส่กับ grip อืมไปใส่กับ grip อ่ะมาดู อืมมาดูตรงนี้ อ่ะอันนี้ครับ เอ ซี เอ้ย ดี ซี เขาเรียก ดี ซี เดี๋ยวเออ ดี ซี อู้เรียกผิดไปตั้งนานเออจริงๆมันก็คือ เอ ซี adapter อ่ะเพื่อที่จะมาเข้า ดี ซี in ตรงนี้อันนี้เรียก เอ ซี ป่าวะเออ เอ ซี เอ ซี ห้า นะครับแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะมันจะมี เอ ซี สาม เอ ซี อะไรไปดูดีๆใช้ มั่วเดี๋ยวเครื่องเจ๊งนะอืม อืม อ่ะ เสียบตรงนี้จึงปุ๊บนี่ไง เท่านี้ เราก็จะได้กล้องอ่าที่ไม่ต้องใช้ไฟจากแบตเตอรี่ใช้ไฟจากตัว เอ ซี adapter ตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อตรงเราก็รันยาวๆได้แหละนี่แหละคือสิ่งที่พี่เหาต้องการแหละแค่นี้แหละเวลาที่ไลฟ์พี่เหาจะได้ไม่ต้องมานั่งถ่าย แล้วก็พอถ่ายเสร็จก็ทำไมครับเสียเวลาที่จะต้องอ่า ไป ไปอะไรอะไป ถอดแบตมาชาร์จอะไรอย่างเงี้ยยิ่งถ้ากล้องแบบว่า แบตหมดเร็วๆนะยิ่งหนักเลยแต่อันนี้มันยังดีหน่อยมันยังนั่นโอเค นี่ก็คือ Olympus OMD อี เอ็ม วัน Mark ทู แล้วก็ Grip เอช แอล ดี เก้า นะครับ เอช แอล ดี เก้า เออ เอช แอล ดี เก้า กับ เอ ซี ห้า A เป็นอะแดปเตอร์นะครับอย่างนี้ ชุดเนี้ยตกแล้วประมาณหมื่นกลางๆนะครับ ตรงนี้นะ แต่ไอ้นี่ เจ็ดหมื่น กว่านะ แล้วก็รวมเลยนะ ก็อ่ะ ตามสะดวกแล้วกันนะครับ ใครจะซื้อใครจะหาแล้วแต่พี่หาวไม่ โอนเงินไปให้นะครับ อืม แต่ว่าเอออันนี้แนะนำนะครับ น้องๆนะครับที่ใช้กล้องแล้วก็ต่อ เอ ซี หรือว่าไฟบ้านเนี่ยนะครับ ควรจะต่อผ่านตัว ยู พี เอส นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราไลฟ์หรือเวลาที่เราถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้แล้วไฟมันตก หรือไฟมันกระชากอะไรเงี้ยมีผลมาก บางที อาจจะทำความเสียหายกับตัวกล้องตัวเลนส์อะไรพวกนี้ไปได้เลย เพราะมันเป็นไฟฟ้า ก็ระวังนิดนึงนะ ระวังนิดนึงแม้ว่าพวกนี้มันจะมีวงจรกันไว้ส่วนหนึ่งแหละ แต่ว่าถ้าต่ออย่างเงี้ยพี่หาวแนะนำว่าให้ให้ซื้อไอ้พวก ยู พี เอส มาใส่พี่หาวก็ใช้นะครับ เป็น ยู พี เอส แล้วก็คอยกรองไฟคอยกันไฟกระชากกันไฟดับนะ อืมมันจะได้งานยิ่งถ้าถ่ายอัดลงการ์ดเนี่ยมันก็จะได้ไม่สะดุดด้วยสามารถถ่ายต่อเนื่องไปได้นะครับนะ